สวัสดีค่ะ
วันนี้เรา
เรามาเรียนเรื่อง
ชนิดของคำ
นะคะ
ครับ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อ คน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ต่างๆครับ เริ่มจากคำเรียกคนได้แก่คำว่า เด็กๆ คน ยาย เพื่อน พัด อา คำเรียกพืชมีคำว่า มะม่วงน้ำดอกไม้ กระถิน พริก โหระพา กะเพรา แค ขี้เหล็ก คำเรียกสัตว์คือคำว่า แมว มอม คำที่ใช้เรียกสิ่งของคือ ฟุตบอล ข้าวเหนียวมูน คอมพิวเตอร์ คำที่ใช้เรียกสถานที่ได้แก่ บ้าน สนามหญ้า จังหวัดกาฬสินธุ์ กรุงเทพ เรามารู้จักกับลักษณะนามกันนะครับ ลักษณะนามคือหน่วยของคำนามคำนั้นๆ เช่น พัดมีเพื่อนใหม่ สองถึงสาม คน คำว่าคนเป็นคำบอกลักษณะนามของคน พัดมีแมวหนึ่งตัว คำว่าตัวเป็นคำบอกลักษณะนามของแมว ที่บ้านอามีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง คำว่าเครื่องเป็นคำบอกลักษณะนามของคอมพิวเตอร์ แม่ซื้อข้าวโพดมาสองฝัก คำว่าฝักเป็นคำบอกลักษณะนามของข้าวโพด แม่ไก่ออกไข่วันละหนึ่งฟอง คำว่าฟองเป็นคำบอกลักษณะนามของไข่ไก่
จบแล้วค่ะ เจอกันใหม่นะ